อันนี้แทงน้ำนะ น้ำเต็มแทงเลยนะ เราจะใส่วาล์วแบบเดิมมัน โดยที่จะมีน้ำในแท้งเยอะมาก จะมีมันก็จะไหลทิ้งเป็นบางส่วน บางส่วนมันก็จะยังอยู่ ถ้าเราใส่ทันนะ ถ้าใส่ไม่ได้เราก็จะปล่อยน้ำทิ้งหมด น้ำจะแรงมาก นี่ ถ้าเราใส่ทันจะปิดวาล์วได้ ก็เรียบร้อยประมาณนี้ ไม่หยดไม่รั่ว ต่อไปก็เป็นการต่อเข้าปั๊ม